Standing 170 meters tall and weight 45 kilograms. Her glamorous outfits and makeup have been exquisitely prepared by Madame Costume Mahasarakam Province. Following her are 40 talent dancers dressed in traditional Thai costume. Their synchronized movement and vibrant expression to reflect and richness of our northern heritage. Ladies and gentlemen, please enjoy the show.
เป็นท่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในท่าแรก
มีปกเกตคุ้มเขตขาม ทรงงดงามพระเกียรติคุณอุ่นกมล ทรงเป็นองค์วิสิตศิลปิน ผดุงแผ่นดินสืบสานตระการผล ทรงงานสร้างคุณค่าพัฒนาคน ทุกชั้นชนร่มเย็นด้วยน้ำพระทัยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปวงข้าพระพุทธเจ้าเหล่าประสบนิกรชาวอำเภอพนมไพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะตอนโตเก๋าอำเภอพนมไพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ในท่าแรกนะครับท่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
พี่น้องเอ้ย เชิญมาฟังเด้อทาน 32 ปีตอนโตเก๋าหลานลาน้อยสิครับกล่อม เอาเสียงล่ำขมาหนอมกล่องเย้าเจ้ามาห่วมงัน อย่าแปรผันเด้อทุกท่านสาวนางรำซิฟอนแอน เอาเสียงแค้นมาฝากตอนทั้งลำฟอนให้มวนยินเด้อพี่น้องเด้อ
ในท่าที่สองนะครับ การแสดงเปิดวงนะครับท่าที่สอง ท่าที่2ท่าที่3การเปิดวงนะครับ ย้อนแสงไหม
พี่น้องเอ้ยพนมไพรตะเดิมเขามีความเล่าอันเป็นมา เมืองสร้างเผือกนั่นหนาเล่ามาแต่ข้าวกี่ ประเพณีคบเข่าข้องเก่าหีด12เปิดคันล่องของโบราณผ่านมาแต่ข้าวกี่พนมไพรเมืองแสนเฮานี่จัดให้มีเป็นบุญดอกงานใหญ่ บุญบังไฟไผ่กะซาเอิญเซินพี่น้องมามวนยินเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นการแสดงชุดเซิ้งบั้งไฟครับผมชุดนี้นะครับ
จ้า บัดนี้สีน้ำผ้าพี่น้องมาเที่ยวชมงานประเพณีบุญบั้งไฟ กับพี่น้องชาวพนมไพรเด้อมาชมลีลาทาฟอนลีลาใจกาบเซิงมาขอฝนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เฮา ศรัทธาเฮาโอ โอ้พุทโธกามาโยมายอน เฮามาฟอนมาแห่มาแหน ไทยเมืองแสนกเอาบุญมวนเสือน พี่น้องบ้านอื่นก็ไหลลังมาโฮม เฮ็ดให้สมประเพณีพ่อแม่ สืบมาแต่ปู่ย่าตายาย บ่ให้หายตั้งแต่ก่อนมาเว้า เอามาเล่าให้ความหูเป็นไป ศูนย์ร่วมใจวัดกลางอุดมเว อยู่ในเขตอำเภอพนมไพร บ้านเมืองใดเขากะพากันสา ศักดิ์สิทธิ์ล้ำค่าวัฒนธรรม บ่ทุกข์บ่จนคนมีใจฝากไฟ สายเลือดใหญ่ก็คือแม่น้ำสี ป่าเพณียามสองเหือเกินมวล ดังหวนหวนยามบุญบั้งไฟ คนสกายดังไปทั่วโลก บ่ได้อุปโลกเอามายองมายอ โอ้เฮาไทยเมืองแสนเฮานี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาบุญบังไฟกับพี่น้องชาวพนมไพร มาเอาบุญบังไฟกับพี่น้องคณะโตเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาอ่อนซ่อนแท้นอ นี่คือทวงทาการฟ้อนนี่คือศิลปะวัฒนธรรมครับพี่น้องซอยกันอนุรักษ์สืบสานศิลปะบ้านของเฮาเด้อ
หลังจากชมชุดเซิ้งบั้งไฟแล้วก็จะเป็นการแสดงชุดวิถีการทำข้าวปุ้นซาวนะครับซึ่งถือว่าเป็น ของดีของชาวพนมไพรเราอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับข้าวปุ้นซาวนะครับ
มาบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิงวิถีลีลาของนางฟ้อนคณะตอนโตเก๋าพี่น้องมื้อนี้ขอนำเสนอลีลาวิถีชีวิตของชาวพนมไพรเฮาที่สืบต่อกันมานั่นก็คือการตำแป้งข้าวปุ้นครับพี่น้องมื้อนี้นำเสนอแบบโบราณโบราณนั่นคือด้วยโคกมองนี่คือนาฏยลีลาทาฟอนของลูกหลานเอามาประยุกต์จำลองการเป็นโคกมองแบบโบราณบ้านของเฮาสมัยตะกี้ปู่ย่าตายายเฮากะใส่โคกใส่หม้อนี่ละพี่น้องเอาไปตำตำตำข้าวสารให้ละเอียดตำให้กลายเป็นแป้งเอามาเฮ็ดเป็นเส้นข้าวปุ้นจนว่าขาจนพูนผู้ได้พี่น้องขาละเอียดละเมียดละไมทุกขั้นตอนในการทำคันเว้าถึงเรื่องบุญนี่ข้าวปุ้นขาดบ่ได้เด้พี่น้องขาขาดบ่ได้ข้าวปุ้นขาดบ่ได้เป็นเด็ดขาดโดยเฉพาะบุญบั้งไฟพนมไพรบ้านของเฮาไผมาเที่ยวมายามอย่าลืมมาซิมข้าวปุ้นเศร้าพนมไพรเด้อสะอ่อนเด้พี่น้องจากวิถีโบราณสู่การถ่ายทอดโดยเยาวชนรุ่นใหม่เอาพี่น้องเสียงประมือให้ลูกหลานผู้สืบทอดนะคะคอยอ่อนซ่อนข้าวปุ้นเศร้าเมืองพนมไพรเด้พี่น้องได้กินไปเนาะท่านรัฐมนตรีได้กินไปเนาะค่ะแซ่บคักอีหลีได้พนมไพรบ้านเฮาข้าวปุ้นเศร้าพี่น้อง
พอแต่ว่าขอบปุ่นเศร้าแจกฟรีลำวึ่มมาเลยพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดา <laughs> อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวพนมไพรนะครับแต่ว่าการกินข้าวปุ้นเศร้าซุมือเนี่ยบ่ได้เอามือเศร้าเด้อพี่น้องเด้อใช้ตะเกียบนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
สุดยอดสุดยอด
โหลหนึ่งโหลสองเสียงที่ได้ยินอยู่นี่บ่เป็นเสียงขายของเด้อค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องที่รักและเคารพของดิฉันแม่ผู้ใหญ่เพ็ญศรีสตรีเล็กแม่ผู้ใหญ่บ้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนสวยค่ะพี่น้องเป็นไดบุญบั้งไฟปีนี้ขบวนเซิงบ้านมวนบ่ค่ะคอยออนซ่อนบุญบ้านเจ้าของ เป็นไหนขอบคุณสาวแซ่บบ่เนาะปันที่นี่เห็นบ่นี่ใหญ่ๆโตๆนี่ มาม่วนแท้เนาะ บุญบั้งไฟพนมไพรบ้านข่อยเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ลูกหลานคณะตอนโตเก่าอำเภอพนมไพรพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลไปหนาเวลาหากมาไลบ่อยากกะฮีจากพี่น้องเวลานั้นสิเบิดแล้วพี่น้องกาสำหรับมื้อนี้ลูกหลานขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คณะตอนโตเก่านะครับนำโดยท่านสิริศักดิ์เสาะสมบูรณ์นะครับพร้อมทีมงานนะครับ เป็นทีมที่ สมชื่อจริงๆนะครับเก๋าสมชื่อนะครับทุกปีนะครับนำเสนอรูปแบบที่แปลกแหวกแนวตลอดนะครับ อย่างปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ตอนโตเก๋ากล่าวคำว่าขอบพระคุณสวัสดีอีกครั้งเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเคลื่อนขบวนเด้อพี่น้องไปฟ้อนน้ำกันจุดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็กิจกรรมรีวิวประกอบขบวนนะครับก็จะนำเสนอเอกลักษณ์
โอ้ยอ่อนซ่อนหลาย กราบขอบพระคุณพี่น้องกราบขอบพระคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่
อัตลักษณ์ของการฟ้อน
กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสุท่านเด้อค่ะเด้
แบบเกี้ยวโบราณนะครับ การฟ้อนแบบเกี้ยวโบราณแล้วก็นำเสนอการเซิ้งบั้งไฟ
อ ปีหน้าให้ได้ว่ามารักษาแซมนะเด้
พิธีกรรมการขอฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับ
อ เอาไปลูกเคลื่อนขบวนไปลูก
ไม่คืนกองอำนวยการด้วยค่ะ โลโลขอไมค์คืนด้วยนะคะ
ต้องขอขอบคุณคุณสิริศักดิ์สอดสมบูรณ์พร้อมทีมงานนะครับต่อนโตเก๋าขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับสุดยอดมากเลยนะครับต่อนโตเก๋าครับผม ตามด้วยบั้งไฟเอสวยงามนะครับ บั้งไฟเอสวยงามขนาดบั้งไฟความสูง5เมตรความยาว23เมตรความกว้าง320เมตรนะครับนายช่างผู้ออกแบบและควบคุมการเอหรือตกแต่งก็คือนาย สุนทรหานอุดรนะครับอายุ55ปีอยู่ที่บ้านก้างปลานะครับตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับส่วนลวดลายที่ใช้ตกแต่งหรือเอก็คือลายลูกฟักนะครับลายเครือเถาน่องสิงกระดานหลังลายประจำยามก้ามปูลายลูกฟักเทพรำลายกระดานข้างลายลูกฟักรักร้อยลายหน้าสิงดาบและก็ ลายกระดานหลังหางนะครับ
ค่ะชม